สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ EDD Podcast
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กลับมาฟังกันอีกนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าจะทำให้หลายคน อึ้ง ว่าทุกวันที่เราเล่นเน็ต ดูหนัง ส่งข้อความ ทุกอย่างนั้นเกิดจากสิ่งที่เราแทบไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังของโลกออนไลน์ กับหัวข้อที่ชื่อว่า Data Center เบื้องหลังโลกออนไลน์ที่เราไม่เคยเห็น
ชื่อฟังดูเหมือนโรงเก็บข้อมูลลึกลับใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นหัวใจสำคัญของโลกดิจิทัลทุกวันนี้เลย
งั้นเรามาเริ่มจากคำถามแรกเลยครับ Data Center คืออะไร
ใช่ค่ะ หลายคนน่าจะเคยได้ยิน แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแน่ ๆ
Data Center หรือศูนย์ข้อมูล ก็คือสถานที่ที่รวมเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนมหาศาลเอาไว้ครับ ซึ่งเครื่องเหล่านี้จะทำหน้าที่เก็บข้อมูล ประมวลผล และให้บริการต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต
พูดง่ายๆก็คือ เวลาที่เรากดดูวิดีโอใน YouTube หรือเลื่อน Instagram ข้อมูลทั้งหมดมันวิ่งมาจาก Data Center
เป๊ะเลยครับ มันไม่ได้ลอยอยู่ในอากาศ แต่ถูกเก็บไว้ใน server จริง ๆ ที่ตั้งอยู่ในตึกตึกหนึ่ง
แล้วตึกนั้นมันหน้าตาเป็นยังไงคะ
ดูเหมือนออฟฟิศธรรมดาไหม ส่วนใหญ่จะเป็นอาคารเฉพาะทางครับ ไม่ค่อยมีหน้าต่าง เน้นความปลอดภัยสูงมาก ข้างในมีชั้นวาง server นับพันเครื่อง แอร์เย็นๆ เดินเข้าไปจะได้ยินเสียงพัดลมดังทั้งวัน
โอ้โห ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยค่ะ แล้ว server ที่ว่านี่คืออะไร
server ก็คือคอมพิวเตอร์แบบพิเศษที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงครับ ไม่ใช่โน้ตบุ๊กธรรมดานะ มันออกแบบมาให้รองรับการทำงานหนัก เช่น เก็บวิดีโอ ประมวลผล AI ควบคุมเกมออนไลน์ etc.
แล้วภายใน Data Center มีอะไรอีกคะ นอกจาก server
มีเยอะครับ เช่น ระบบไฟสำรอง ถ้าไฟดับต้องไม่ล่ม ระบบระบายความร้อน เพราะ server ปล่อยความร้อนเยอะมาก แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัย เช่น กล้องวงจรปิด การสแกนลายนิ้วมือ การ์ดผ่านเข้าออก
ฟังดูจริงจังมากนะคะ มันต้องมีเพราะข้อมูลพวกนี้สำคัญจริง
ใช่ครับ ลองคิดดูว่าถ้า Data Center ของธนาคารล่ม ระบบโอนเงินก็จะใช้ไม่ได้เลย
ๆ แล้ว Data Center กับ Cloud นี่เหมือนกันไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ จริง ๆ แล้ว Cloud ก็คือการให้บริการที่อยู่บน Data Center นั่นแหละ เพียงแต่เรามองไม่เห็นมัน เพราะทุกอย่างจัดการผ่านระบบอัตโนมัติ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ cloud ก็เหมือนเราใช้คอมพิวเตอร์ที่อยู่ใน Data Center โดยไม่ต้องเห็นมันเลย
ถูกต้องครับ แล้วบริษัทใหญ่ ๆ ก็มี Data Center เป็นของตัวเองด้วย เช่น Google Amazon Microsoft
แล้วในไทยล่ะคะ มีไหมคะ
มีครับ เช่น True IDC Tencent Cloud ในไทย หรือ CAT ก็มีศูนย์ Data Center ในหลายจังหวัด
แล้วถ้าบริษัทเล็กๆ อยากใช้งานล่ะคะ ต้องสร้าง Data Center เองไหม
ไม่จำเป็นครับ เขาสามารถเช่าที่ใน Data Center หรือใช้บริการ cloud ได้เลย ประหยัดกว่าเยอะ
แล้วพวกบริษัทที่ทำเว็บขายของออนไลน์ หรือแอปส่งอาหารก็ต้องใช้ Data Center ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เพราะทุกการสั่งซื้อ การจ่ายเงิน การดูสินค้าล้วนต้องประมวลผลจาก server ฟังดูเป็นอะไร
ที่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ และตอนนี้ Data Center ยังเชื่อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ด้วย เช่น AI ที่ต้องประมวลผลเร็วมาก หรือ IoT ที่มีอุปกรณ์เชื่อมต่อกันเป็นล้านตัว
แปลว่าอนาคต Data Center จะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความต้องการด้านการประมวลผลและจัดเก็บข้อมูลจะเพิ่มขึ้นตลอดเวลา โดยเฉพาะในยุคที่ทุกอย่างเชื่อมกันหมด
แล้วเรื่องพลังงานล่ะคะ ได้ยินว่าศูนย์ข้อมูลใช้ไฟเยอะมากจริงไหมคะ
จริงครับ เป็นเรื่องที่หลายบริษัทให้ความสำคัญมาก Data Center ต้องพึ่งไฟตลอดเวลา แต่ตอนนี้หลายที่ก็หันไปใช้พลังงานหมุนเวียน เช่น โซลาร์เซลล์หรือพลังงานลม เพื่อความยั่งยืน
ฟังดูดีค่ะ เทคโนโลยีล้ำก็ต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ครับ แล้วในอนาคต Data Center อาจจะอยู่ในทะเล อยู่ใต้ดิน อยู่ในภูเขา เพื่อลดค่าใช้จ่ายเรื่องพลังงานและเพิ่มความปลอดภัย
โอ้โห นี่มันโลกแห่งอนาคตชัดๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังการออนไลน์ของเราทุกวันนี้
หวังว่าทุกคนจะเข้าใจว่า Data Center สำคัญแค่ไหน และแม้เราจะมองไม่เห็น แต่มันก็อยู่เบื้องหลังทุกการกดไลค์ การสั่งของ และการดูหนังของเราเลยค่ะ
ขอบคุณที่อยู่กับเราจนจบครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปของ EDD Podcast
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ